ความหมายและองค์ประกอบของการสื่อสารข้อมูล การสื่อสารข้อมูล Data Communication คือการรับ ส่ง โอน ย้าย แลกเปลี่ยนข้อมูล จากผู้ส่งสารผ่านตัวกลางไปยังผู้รับสาร ซึ่งสามารถแบ่งทิศทางในการสื่อสารได้ 3 ประเภท ดังนี้ 1. การสื่อสารทิศทางเดียว Simplex Transmission คือการสื่อสารที่มีผู้ส่งสารเพียงคนเดียว ผู้รับสารจะทำหน้าที่เพียงรับสารเท่านั้น โดยจะไม่มีการตอบสนองว่าได้รับสารนั้นหรือไม่อย่างไร ตัวอย่างเช่น การฟังรายการวิทยุ ผู้จัดรายการวิทยุจะทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร และผู้ฟังรายการวิทยุเป็นผู้รับสาร โดยในขณะที่ผู้รับสารฟังรายการวิทยุอยู่นั้น จะไม่สามารถตอบผู้ส่งสารว่าเข้าใจข้อมูลในรายการได้หรือไม่อย่างไร 2. การสื่อสารสองทิศทางสลับกัน Half Duplex Transmission คือการสื่อสารที่ผู้ส่งสารและผู้รับสารผลัดกันทำหน้าที่เป็นผู้รับสารและผู้ส่งสาร แต่ในระหว่างที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้รับสาร ซึ่งการสื่อสารประเภทนี้ ผู้รับสารและผู้ส่งสารจะไม่สามารถโต้ตอบกันได้ในขณะเดียวกัน ตัวอย่างเช่น การใช้วิทยุสื่อสาร ผู้ใช้วิทยุสื่อสารจะต้องผลัดกันทำหน้าที่รับและส่งสาร เมื่อฝ่ายหนึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้รับสารสลับกันไป 3. การสื่อสารสองทิศทางพร้อมกัน Full Duplex Transmission คือการสื่อสารที่ผู้ส่งสารและผู้รับสารผลัดกันทำหน้าที่รับและส่งสารในช่วงเวลาเดียวกัน ปัจจุบันนิยมใช้การสื่อสารประเภทนี้มาก เนื่องจากมีความสะดวกรวดเร็ว และผู้สื่อสารสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ทันที องค์ประกอบของการสื่อสารมีดังต่อไปนี้ 1. ผู้ส่งสาร Sender ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งข้อมูลไปยังผู้รับสาร ซึ่งอาจเป็นมนุษย์ สัตว์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น น้ำหวานชี้นกให้น้ำผึ้งดู ผู้ส่งสารคือ น้ำหวาน สุนัขเห่าเมื่อเห็นคนแปลกหน้า ผู้ส่งสารคือ สุนัข น้ำตาลอ่านคำตอบที่ได้จากคอมพิวเตอร์ ผู้ส่งสารคือ คอมพิวเตอร์ 2. ผู้รับสาร Receiver ทำหน้าที่เป็นผู้รับข้อมูลจากผู้ส่งสาร อาจเป็นมนุษย์ สัตว์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น น้ำหวานชี้นกให้น้ำผึ้งดู ผู้รับสารคือ น้ำผึ้ง น้ำใจสั่งให้สุนัขนั่งลง ผู้รับสารคือ สุนัข น้ำตาลพิมพ์ข้อความด้วยคอมพิวเตอร์ ผู้รับสารคือ คอมพิวเตอร์ 3. ข้อมูล Message คือสิ่งที่ผู้ส่งสารต้องการส่งให้แก่ผู้รับสารที่อยู่ปลายทาง ซึ่งอาจเป็นข้อความ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว เสียง กลิ่น เพื่อสื่อสารให้เกิดความเข้าใจตรงกัน ตัวอย่างข้อมูลหรือสารในการสื่อสารเช่น สุนัขเห่าเมื่อเห็นคนแปลกหน้า ข้อมูลหรือสารคือ มีคนแปลกหน้ามา น้ำใจสั่งให้สุนัขนั่งลง ข้อมูลหรือสารคือ ให้นั่งลง น้ำตาลอ่านคำตอบที่ได้จากคอมพิวเตอร์ ข้อมูลหรือสารคือคำตอบ 4. ตัวกลางหรือสื่อนำข้อมูล Media คือสิ่งที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการนำเสนอข้อมูล จากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร ในการสื่อสารหนึ่งครั้ง อาจต้องใช้ตัวกลางมากกว่าหนึ่งประเภท เพื่อให้การสื่อสารนั้นสมบูรณ์ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ผู้สื่อสารจะต้องใช้ตัวกลางที่เหมาะกับข้อมูล และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้สื่อสาร 5. Protocol คือข้อตกลงหรือวิธีการสื่อสาร การสื่อสารของมนุษย์ในชีวิตประจำวัน มักจะใช้โปรโตคอลขั้นพื้นฐานที่เรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก เช่น การพูด การฟัง และการดู ซึ่งมนุษย์จะกระทำโดยอัตโนมัติ แต่หากเป็นการสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่อง จะต้องกำหนดโปรโตคอลของคอมพิวเตอร์ที่ต้องการสื่อสาร โปรโตคอลที่ใช้ติดต่อกันระหว่างคอมพิวเตอร์ จะใช้มาตรฐานการสื่อสารที่เรียกว่าโปรโตคอล TCP/IP Transmission Control Protocol Internet Protocol โดยคอมพิวเตอร์จะมีเครื่องหมายประจำตัวที่เรียกว่า หมายเลข IP IP address ซึ่งประกอบไปด้วยชุดตัวเลข 4 ชุด โดยมีจุดคั่นตัวเลขแต่ละชุด เช่น 210.115.50.1 เป็นต้น การสื่อสารไม่ว่าจะกระทำด้วยทิศทางใด จะต้องอาศัยองค์ประกอบการสื่อสารที่สำคัญคือ ผู้ส่งสาร sender ผู้รับสาร receiver ข้อมูล message ตัวกลาง media และโปรโตคอล สาระน่ารู้ การตอบสนอง response คือสิ่งที่ทำให้ผู้รับสารแสดงให้ผู้ส่งสารเห็นว่าได้รับข้อมูลหรือสารแล้ว การตอบสนองจะแสดงได้เด่นชัดในการสื่อสารสองทิศทางสลับกัน และการสื่อสารสองทิศทางพร้อมกัน พัฒนาการของการสื่อสารข้อมูล สิ่งมีชีวิตทุกประเภทล้วนแล้วแต่มีการสื่อสารข้อมูลทั้งสิ้น มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพัฒนาการการสื่อสารข้อมูลมากกว่าสิ่งมีชีวิตทุกประเภท ซึ่งสามารถแบ่งพัฒนาการของการสื่อสารข้อมูลเป็นยุคต่างๆ ดังนี้ 1. การสื่อสารยุคโบราณ เป็นการสื่อสารที่นิยมใช้ในอดีต ซึ่งปัจจุบันไม่มีการสื่อสารด้วยวิธีนี้ หรือไม่นิยมใช้การสื่อสารประเภทนี้แล้ว การสื่อสารยุคโบราณจะกระทำเพื่อตอบสนองต่อความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ใช้ถ่ายทอดข้อมูลที่ไม่มีความสลับซับซ้อน และตัวกลางที่ใช้มักจะมีประสิทธิภาพน้อย และไม่มีความสะดวกรวดเร็วในการสื่อสาร เช่น ภาพบนผนังถ้ำ เป็นการสื่อสารของบุคคลสมัยโบราณ เพื่อบอกเล่าวิถีชีวิตของตนเอง ด้วยการใช้สีธรรมชาติ หรือการใช้ก้อนหินขีดเขียนและวาดภาพต่างๆ ไว้บนผนังถ้ำ ควันไฟ เป็นการสื่อสารโดยใช้กลุ่มของควันไฟ แทนสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อสื่อสารไปยังผู้รับสาร โดยผู้ส่งสารจะต้องก่อกองไฟในที่สูง เพื่อให้ผู้รับสารสามารถมองเห็นได้จากในระยะไกล นกพิราบสื่อสาร เป็นการสื่อสารโดยใช้สัตว์เป็นตัวกลางหลักในการสื่อสาร โดยใช้ธรรมชาติในการรับรู้ทิศทางของนกพิราบ ที่จะเดินทางกลับรังหรือที่อยู่ของมันได้ ไม่ว่าจะถูกส่งมาจากที่ใด จึงมีการผูกข้อความหรือข้อมูลสั้นๆที่ขาหรือแขวนที่คอของนกพิราบ แล้วให้ผู้รับสารรอรับสารได้จากรังหรือที่อยู่ของนกพิราบ 2. การสื่อสารยุคอุตสาหกรรม เป็นการสื่อสารที่ยังนิยมใช้ในปัจจุบัน แต่มีแนวโน้มที่จะเลิกใช้ในอนาคต เนื่องจากมีเทคโนโลยีที่ส่งเสริมการสื่อสารใหม่ๆเข้ามาแทนที่ การสื่อสารยุคอุตสาหกรรมจะมุ่งเน้นประสิทธิภาพมากกว่าการสื่อสารยุคโบราณ เช่น โทรศัพท์ เป็นการสื่อสารสองทิศทางพร้อมกัน โดยผู้สื่อสารทั้งสองฝ่ายจะต้องมีโทรศัพท์เพื่อใช้ในการสื่อสาร เวลาในการสื่อสารจะเป็นเวลาจริงในช่วงเวลานั้นๆ หากผู้รับข้อมูลไม่อยู่ หรือมีความผิดพลาดด้านเวลา ก็จะทำให้การสื่อสารไม่สามารถทำได้ โทรสาร โทรสารพัฒนามาจากการสื่อสารประเภทโทรศัพท์ เพื่อให้สามารถส่งข้อมูลในรูปแบบตัวอักษรหรือข้อความ ไปยังผู้รับสารได้มากกว่าข้อมูลเสียงเพียงอย่างเดียว การส่งข้อมูลด้วยโทรสาร ผู้ส่งสารและผู้รับสารจะต้องเปิดใช้เครื่องโทรสารจึงจะสามารถส่งข้อมูลได้ จดหมายและพัสดุ เป็นการสื่อสารในรูปแบบดั้งเดิม โดยใช้บริการในการส่งจดหมายและพัสดุจากหน่วยงานที่ให้บริการการสื่อสาร คิดค่าอัตราบริการตามน้ำหนัก และระยะทางในการส่งจดหมายและพัสดุ ซึ่งการสื่อสารด้วยวิธีการนี้สามารถกำหนดระยะเวลาในการสื่อสารได้แน่นอน และสามารถส่งข้อมูลได้ในปริมาณมาก ส่งข้อมูลได้ทุกรูปแบบ และมีพื้นที่ให้บริการทั่วโลก 3. การสื่อสารยุคโลกไร้สาย เป็นการสื่อสารที่มุ่งความสะดวกสบายของผู้ใช้ และประสิทธิภาพของข้อมูลที่ใช้ในการสื่อสารเป็นหลัก ผู้สื่อสารจะต้องมีความรู้ด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างดี จึงจะสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น Wi-Fi เป็นระบบเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ทำงานบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ไร้สาย โดยใช้คลื่นสัญญาณวิทยุ ทำให้สามารถติดต่อสื่อสารข้อมูลได้ระหว่างอุปกรณ์นั้นๆ ปัจจุบันนิยมติดตั้งอุปกรณ์รับและส่งสัญญาณ Wi-Fi ในคอมพิวเตอร์แบบพกพา ผู้ใช้ Wi-Fi สามารถติดต่อสื่อสารได้ด้วยข้อมูลทุกรูปแบบ แต่จะมีความเร็วในการสื่อสารน้อยกว่าการสื่อสารในระบบเครือข่ายที่ใช้สายรับและส่งสัญญาณ ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล เป็นการใช้คอมพิวเตอร์ส่งข้อความในรูปแบบของจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ไปยังบุคคลอื่น การสื่อสารนี้ผู้ใช้จะต้องมีที่อยู่ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ของผู้รับหรืออีเมล address ผู้ส่งไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์สามารถส่งข้อมูลเวลาใดก็ได้ เนื่องจากข้อมูลที่ส่งไปแล้วจะฝากไว้บนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เมื่อผู้รับเข้าสู่ระบบและเรียกใช้บริการอีเมล ก็จะได้รับข้อความโดยไม่ต้องรอให้เวลาตรงกัน บลูทูธเป็นระบบเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อสื่อสารระหว่างอุปกรณ์นั้นๆ โดยอาศัยคลื่นความถี่ของสัญญาณวิทยุ บลูทูธสามารถเชื่อมต่อเพื่อสื่อสารข้อมูลได้ในระยะทางใกล้ๆ ไม่เกิน 10 เมตร เช่น การเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์แบบพกพากับโทรศัพท์เคลื่อนที่ การเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์เคลื่อนที่กับ Smalltalk เป็นต้น พัฒนาการของการสื่อสารข้อมูลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้การติดต่อสื่อสารเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็ว สามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างทั่วถึง ประชากรในโลกซึ่งอยู่ต่างสถานที่กัน จึงสามารถติดต่อสื่อสารและรับฟังรับชมข้อมูลข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกได้ตลอดเวลา ดังนั้น การศึกษาพัฒนาการของการสื่อสารข้อมูล จะทำให้มีแนวทางในการพัฒนาการสื่อสารข้อมูลให้ดียิ่งขึ้นต่อไป สาระน่ารู้ Wi-Fi เป็นชื่อขององค์กรที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบอุปกรณ์ที่ทำงานบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ไร้สาย ซึ่งถ้าอุปกรณ์นั้นผ่านการตรวจสอบ ก็จะระบุว่าสามารถใช้งานร่วมกันกับ Wi-Fi อื่นๆ ได้ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วไปเรียกอุปกรณ์ที่ทำงานบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ไร้สายว่า Wi-Fi